กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Gear Axis ของผม วันนี้เราจะพาไปดูกันกับหนึ่งใน SUV ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ใน line-up ของ Toyota นั่นก็คือ Toyota RAV รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หลายคนอาจจะสงสัยว่า Toyota จะเพิ่มอะไรเข้าไปในรถที่เป็นหนึ่งใน SUV ขายดีที่สุดในโลกอยู่แล้วได้อีก บอกเลยครับว่าต้องดูให้จบเพราะ RAV รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งคันด้วยดีไซน์ ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้นประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และยังเพิ่มอารมณ์ความสนุกในการขับขี่เพียบ แค่แรกเห็นก็ตะลึงเลยครับ RAV ใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก ดูอนาคตสุดๆ ไฟหน้าเลดคมชัดดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าขนาดใหญ่ ลายโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังที่ดูปราดเปรียวขึ้น แต่ยังคงความแกร่งสไตล์ SUV ไว้เต็มๆ ด้านท้ายก็โดดเด่น ไม่แพ้กันไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ยาวขึ้นกันชนหลังดูบึกบึนลงตัวทำให้รถดูพรีเมียมและมั่นคงมากขึ้น และแน่นอน Toyota ก็ยังมีสีใหม่ๆให้เลือกรวมถึงสี two-tone ที่สะกดทุกสายตา แต่ไฮไลท์จริงๆ คือการก้าวเข้ามาในห้องโดยสารครับ บอกเลยว่ามันเหมือนโลกใหม่ไปเลยแผงคอนโซลกลางโดดเด่น ด้วยจอสัมผัส ขนาดใหญ่สูงสุดถึง สิบสี่ นิ้ว ในรุ่นท็อปมาพร้อมระบบ Infotainment เวอร์ชันใหม่ของ Toyota ที่ทำงานรวดเร็วลื่นไหล และรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายเต็มรูปแบบ มาตรวัดดิจิทัล ก็ปรับแต่งได้เองแสดงข้อมูลทุกอย่าง ตั้งแต่แผนที่นำทางไปจนถึงโหมดออฟโรดวัสดุภายในก็ดูหรูหราทั้งแผงนุ่มมืองานตะเข็บตัดเย็บ และไฟ Ambient ที่ช่วยสร้างบรรยากาศชวนขับเพลิน เรื่องความสบายก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ รองรับดีขึ้น เสริมวัสดุเก็บเสียงเพิ่มทำให้ในความเร็วสูงห้องโดยสารยังคงเงียบสงบผู้โดยสารด้านหลังก็มีพื้นที่ขามากขึ้น พร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C เพิ่มความสะดวก และสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวห้องเก็บสัมภาระก็จัดวางอย่างชาญฉลาดพับเบาะลงก็ใส่ของได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งกีฬาหรือแม้แต่ช้อปปิ้งแบบจัดเต็ม ทีนี้มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้างครับ RAV สองพันยี่สิบหก มีหลายตัวเลือกเหมือนเดิม ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน สอง ห้า ลิตรที่ไว้ใจได้ระบบไฮบริดที่เน้นความประหยัดและสมดุล หรือใครอยากแรงและล้ำหน่อย ก็มี RAV Prime แบบ Plug-in Hybrid ที่อัตราเร่งจัดจ้าน และวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ในระยะสั้นๆ แถมยังมีข่าวลือว่า Toyota จะปรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใหม่ เพิ่มโหมดการขับขี่บนเส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะฝนตกหิมะหรือถนนลูกรังรถคันนี้ก็พร้อมปรับตัวทันทีให้มั่นใจทุกเส้นทาง ความปลอดภัยก็เป็นจุดแข็งเหมือนเดิม Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ ถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานคราวนี้ฉลาดและทำงานเนียนขึ้น ทั้ง Adaptive Cruise Control ที่ขับสบายขึ้นระบบ ช่วยประคองรถในเลนที่แม่นยำขึ้นการตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานที่ดียิ่งขึ้น และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยจอดรถได้ง่ายๆ เรียกได้ว่ารถคอยปกป้องคุณตลอดเวลาให้คุณ ขับได้อย่างสบายใจ ที่พิเศษอีกอย่างคือฟีเจอร์ smart ใหม่ๆครับ ลองนึกภาพปลดล็อกรถด้วยสมาร์ทโฟน เปิดแอร์ล่วงหน้าก่อนขึ้นรถผ่านแอป Toyota หรือแม้แต่เช็คสถานะแบตเตอรี่ไฮบริดจากนาฬิกาอัจฉริยะและที่เจ๋งคือระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ทำให้รถคุณฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์ แล้วเรื่องราคาล่ะ แม้โตโยต้าจะยังไม่ประกาศทางการแต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ราวๆกลางๆ สามหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณหลักล้านต้นๆในไทย ส่วนรุ่นไฮบริดและ Prime ก็จะขยับสูงขึ้นตามออปชั่น แต่ถ้ามองเรื่องความทนทานค่าเสื่อมต่ำ ค่าใช้จ่ายดูแลไม่สูง และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อัดมาเต็มๆ RAV สี่ก็ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดคันหนึ่ง สรุปเลยครับ RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก คุ้มค่าการรอคอยหรือไม่ ตอบเลยว่า ใช่ มันถูกทำให้ล้ำกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิมปลอดภัยกว่าเดิม และอเนกประสงค์มากกว่าเดิม จะขับในเมืองเดินทางกับครอบครัวหรือออกทริปผจญภัยรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกสไตล์โตโยต้าไม่ได้แค่ปรับโฉม แต่ทำให้ RAV สี่พร้อมสำหรับอนาคตโดยยังคงความทนทานที่ขึ้นชื่อไว้ครบถ้วน และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึก Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ของเราในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ และอยากติดตามข่าวสารรถใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม Axis Auto แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบอกเลยว่าคลิปต่อไปเด็ดกว่านี้แน่นอนห้ามพลาดครับ